สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ Pamod GC นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาทายสกอร์บิ๊กแมตช์ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ บิ๊กแมตช์ระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกพบม้าลายยูเวนตุสจากอิตาลีนะครับผม ก็มันมีพอดีอ่ะ ก็เลยกะจะทำสักหน่อยเนี่ยครับ บอกเลยว่าวันที่ สิบเจ็ด นั้นผมเชียร์บาเยิร์นมิวนิกครับ จากใจ ก็ขอปรับแผนนิดนึงครับ มา อันนี้เป็น PES Demo นะครับ ก็ตัวเต็มก็ไม่มีตังค์ครับ เอาง่ายๆ แล้วผมก็ไม่ค่อยเน้นเกมบอลเนี่ย แบบเล่นแก้เบื่อเฉยๆ เปลี่ยนบรรยากาศอะไรประมาณนั้น ก็เซ่จริงๆก็อยากเอามุลเลอร์เข้านะเนี่ยเอาดันเต้ออกน่าจะได้ที่เออเออเวอร์เวอร์เบนเตียดีกว่า โอเค มา ทายสกอร์ครับ ก็ถ้าแมตช์นี้สกอร์ออกมาไงคืนนั้นก็สกอร์ออกมางั้นนะเอาง่ายๆ ก็เสียงผมอาจจะแปลกๆนะช่วงนี้เป็นหวัดเจ็บคอครับ โอ้เกมผมว่าเกมนี้นี่สวยภาพสวยใช้ได้นะ ไม่ใช้ได้ผมว่าสวยเลยอะสวยสวย ก็ครับ สวัสดีครับ มาเริ่มกับเกม ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับยูเวนตุสนะครับ ในศึกยูฟ่านะครับผม ครับ ก็บกมือบกไม้ครับ แล้วผมปวีณ์สังทรัพย์เป็นผู้พากย์นะครับ ที่จูเวนตุสสเตเดียม โดยแผนของทางบาเยิร์นมิวนิกครับ สี่หนึ่งสองสาม ครับผม ก็มีอาราบาเมนาเตีย โบเต็ง แล้วก็ฟิลิปลามเป็นแผงหลังนะครับ ส่วนจูเว่นะครับ มากับแผน สี่สี่สอง นะครับผม โกบุฟฟอน ชิเอเรนี่ และอะไรเนี่ย แพทริกเอฟล่า อ่านไม่ออกครับ ฝ่ายบาเยิร์นเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนนะครับผม มาเปิดนะครับ โดยเกมบาเยิร์นนี่เท่าที่ผมดูมาเหมือนจะเน้นจากริมเส้นนะครับ เสียดายยังไม่มีดังรัดคอต้า ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะผม ก็ต้องขออภัย วิ่งแล้ววิ่งนำทาง ติดครับ บีบบีบบีบ พอพอกบ่า ถอยออกมา ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ เป็นซันครับ ให้ใครครับให้อลอนโซครับ มาที่ราบิดอังลาบาให้กับ โรบเบนนะครับเอ้ยไม่ใช่ฟองริเบอรี่ครับที่หน้าบาของเรา ไปไหนนะ มาริโอกอเซ่ แย่มาได้ครับ ชิปมาครับชิปหายครับ จะจ่ายเพื่อนชิปหายครับ บินาเทียเคลียร์ได้ครับไม่มีปัญหา มาที่แอนเดลปิโร คาร์เตเบส พอพ็อกบา แพทริกเอฟอา ดูเหมือนยูเวนตุสก็ครองบอลจะได้มากกว่านะครับ แข่งเอาเบนจี้เข้าไปครับ หาครับมีเพื่อนรออยู่ข้างในครับจ่ายไหมครับ ยิงเลยครับผมแต่ยิงเบาไปสำหรับกอเซ่นะครับ มีตัวมาบีบด้วยเลยต้องรีบยิง นะครับ มีโอกาสปั๊มบอลนิดนิดหน่อยครับ เอาออกมาครับนี่ครับจุดขายของนอยเออร์ อยู่นิ่งๆในโกไม่เป็นครับ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย เหมือนนัดเจอบาซ่ามันก็ออกมาก็ตัดได้นะ แต่มันก็อันตรายไง ยิงรับใส่ดิ แต่บอลยาว นะครับบาเยิร์นเริ่มมีโอกาส ได้มาครับ เปิดเข้าไปครับริเวอรี่ ไม่ถึงออฟเบนครับ อ่าแถวสองครับเอากอเซ่ เวอร์ครับ แย่งบอลไม่ได้ครับ สวยครับสวย จ่ายสวย จ่ายเขาสวย ก็เป็นลูกทุ่มครับ อะไรอาจารย์ฟาวไงอะ ไม่มีปัญหาครับสำหรับฟรีคิกลูกนี้ครับ แต่บอกเลยว่าจ่าย จ่ายสวยงามครับ เอ้า จะให้ฮอบบิน อะไรของพี่แกน่ะ บีบครับบีบครับแผนผสมกับลิเวอร์พูลครับ นี่ถ้าเสมอศูนย์ศูนย์นี่ ไม่เอานะ อ่า หมดครึ่งแรกครับ ก็ เกมดูสูสีสูสีครับ แต่ของทางด้านยูเว่ยังไม่มีจังหวะจบครับ บาเยิร์นก็เหมือนจะยังไม่มีจังหวะจบแบบจังๆนะครับ จะว่าครองบอลบาเยิร์นมากกว่าครับ นิดนึง มา อ่าครับ ยูเว่เคลียร์บอล บีบบีบบีบ บีบเดี๋ยวบีบเดี๋ยว เบนนาเตีย อ้าวอ้าว แพ้คนแก่เนี่ย โอ้จังเลยนะประเทศชาติ ออกเบน มึงอย่าอยู่นิ่งสิ ใส่เลยแล้วกัน โอ้โห เอานั่นยิง เมื่อกี้ก็ส่งนะ โอ้ยจานจาน อาจารย์ อาจารย์ อย่างนี้ต้องมีสักใบอ่ะอาจารย์ก็เซ่ของนะเนี่ย โอ้ เดือดเดือดวะเดือดวะ ขอมาม่าถ้วย ทุยไม่ใช่ครับ โอ้เมื่อกี้มัน ฟาวเห็นเห็น ยิงครับติดบล็อกครับ จ่ายทางวุฒิงอช่องเข้าไปครับ บีบ เบนาเตียเคลียร์ได้ครับมุงสวยครับให้เขาสวยครับ กองหลังทำไมมันเหวอเวอวะ โอ้ หืมชักจะหัวร้อนแล้วนะ ชักจะหัวร้อนแล้วนะ มันก็แย่งมาสิเออ โอ้ยแต่ละคน เฮ้ย ยิงสวน สวยสวย ยิงโอเคครับ ชาบีคอนโซเปิดครับไม่มีอะไรครับผม อ้าว สับเลยครับ ข้างหลังยูเว่นี่มาบีบไว้ครับเลยทำให้ต้องรีบยิง เลยดูจังหวะยังไม่ค่อยจังๆสักเท่าไหร่ หน้าเลวานมันไม่ ชักจะไม่ไหวก็ เลวานดอฟกี้เลยนะ ใส่เลยครับ แบงคุณครับแบงคุณครับเทโก้ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันผ่านไปเยอะไหม เมื่อกี้เอากะเข้าเลยเนี่ย ต้ม นิดเดียว นาทีที่แปดสิบยังไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับ เอ้า อ้าวอ้าวชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง โอ้ ไหนวะ เอาบอลออกไป ไม่เล่นกันงั้นวะกองหลัง โอ้โห หน้าโบเต็งมัน อยากจะกระโดดถีบ ชิบหายแล้ว สกอร์จริงงี้บาเยิร์นตกรอบเนี่ย เอาหน่อยเว้ย โอ้ยมึงจะส่งให้ริเบอรี่ทำไม กูไม่เข้าใจมึงจริงๆเออแย่งมา แย่งมา เออ โอ้ ยิงแม่งหืมจี๊บหาย โบเต่งลูกนั้นน่าจะเคลียร์เคลียร์ไป อันโดนอีกไหมนะ โอ้โห โอ้ อะไรวะอุตส่าห์จะเล่นให้มันชนะสักหน่อย แม่ง ก็ สกอร์จริงไม่ไม่เอาสกอร์งี้นะเดี๋ยวบาเยิร์นผมตกรอบไม่เอานะไม่เอา ครับก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการทายสกอร์เพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ครับถ้าอยากให้เป็นเพื่อนก็กดติดตามครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ